สวัสดีครับ วันนี้นะครับ คลิปนี้เป็นพี่ใหญ่ประจำบ่อนะครับ เป็นเรียกว่าขาใหญ่เลยนะครับ เพราะว่า อยู่มาตั้งแต่ รุ่นแรกที่ผมเริ่มเลี้ยงบ่อเลี้ยงปลาคาร์ฟนะครับ ตั้งแต่ปี61นะครับ ผมเริ่มเลี้ยงปลาคาร์ฟปี 2561 ตัวนี้ผมได้มาตอนพฤษภาคม 2561 นะครับ พฤษภาคม 61 ตอนนี้ก็ 4 ปีครึ่งนะครับ 4 ปีครึ่งผมไม่รู้ว่าเขาเรียกว่า อะไรแล้วนะครับ ยนไซหรืออะไร ไม่แน่ใจ ไซส์ตัวนี้นะครับประมาณ 81-82 เซนนะครับ เป็นปลา Showa นะครับ จากฟาร์ม Isa นะครับนำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับ โดยฟาร์มอันดับต้นๆของประเทศไทยเหมือนกันนะครับ เชื่อไหมครับว่าปลาตัวนี้ตัวผู้นะครับ ตัวผู้นะครับผม ที่บอกว่าตัวผู้ก็คือใช้วิธีจับเกล็ดดูครีบดูนะครับ แล้วก็แก้มนะครับ เคยมีพี่เขามาดูให้แล้วนะครับ พี่เขาบอกว่าเป็นตัวผู้ แก้มไม่ค่อยสากเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าครีบว่ายเขาค่อนข้างที่จะ ก็สากบ้างนะครับ นี่ครับ เป็นพี่ใหญ่ประจำบ่อนะครับ ตัวนี้ Showa จาก Isa นะครับ หุ่นล่ำมากนะครับผม เป็นปลาอีกตัวหนึ่งนะครับ น่าจะเป็นตัวแรกนะครับ ที่ผมเลี้ยงแล้วไซส์เกิน 80 นะครับ ก็มีตัวนี้นะครับ Showa Isa นะครับ 4 ปีแล้วนะครับ ตัวนี้ แล้วอีกตัวหนึ่งที่เกิน 80 ก็คือ คาราชิจากโอยะฟาร์มนะครับ เลี้ยงแค่ 2 ปี อันนั้น 2 ปี 83 เซนนะครับ ประมาณ ส่วนนี้ก็ 4 ปีแล้วนะครับ ก็ดีใจมากนะครับที่เลี้ยงปลาได้ สมบูรณ์นะครับ ค่อนข้างสมบูรณ์ดู หุ่นเขานะครับ อ้วนตุ๊บเลยนะครับ พี่ที่เขาเคยมาดูนะครับก็บอกว่าเป็นตัวผู้นะครับ พี่คนที่ผมซื้อมานะครับ ซึ่ง ซื้อมาก็คือมีคลิปการซื้อที่ ฟาร์มนะครับชัดเจนเดี๋ยวผมขึ้นคลิปให้ดูนะครับ ลักษณะแดงของเขานะครับเป็นแดงมีกระจายกระจายอย่างนี้ครับ บางท่านก็บางพี่บางคนเขาก็บอกว่าเป็นแดงแดงลามนะครับแต่บางคนนะครับเซียนปลาบางท่านเขาก็บอกว่านี่คือเป็นคาเนโกะนะครับ ก็คือจะมีแดงกระจายเป็นจุดๆๆๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับก็เป็นว่า สวยแล้วนะครับปลาตัวนี้สำหรับผม หุ่นอย่างที่เลยนะครับอ้วนตึ๊บนะครับ80 เซน ตัวผู้นะครับ ถ้าเห็นตัวจริงนี่จะ ตกใจเลยนะครับเพราะว่า หมอนข้างเลยนะครับ อ้วนมากอ้วนแบบตุ๊บตับเลยนะครับ ไม่รู้จะถ่ายไงนะครับ <laughs> ว่ายเก่งเหมือนกัน ไม่รู้ว่าปั้นประกวดได้ไหมครับแบบนี้ เราก็ไม่ใช่สายประกวดด้วยครับ ก็ มาอัปเดตให้ดูนะครับ สำหรับพัฒนาการของเขานะครับพี่ๆสามารถดูได้จากคลิปเก่าๆนะครับตอนตั้งแต่ผมซื้อมาเลยนะครับ เป็น Showa นะครับ จากฟาร์ม Isa นะครับ เป็นปลาปีที่4นะครับผม จะเข้าปีที่5นะครับ จาก 2561 ตอนนี้ 2565 ธันวาคมแล้ว ก็เป็น พยูนอีกตัวหนึ่งในบ่อนะครับ อลังการมากสำหรับตัวนี้ สุดรักของบ่อแล้วนะครับ เป็นปลาที่ ชอบมากตัวหนึ่งนะครับในบ่อ ก็เอามาอัปเดตให้ดูนะครับ สมาชิกในบ่อ Showa Isa นะครับ4 ปีนะครับขึ้นปีที่5นะครับ เพศผู้81 เซน หุ่นล่ำบึกนะครับส่งเข้าประกวด ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ